สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ chocomobile นะคะ วันนี้มาในร่างแคสเองเย้
คำเตือน คลิปนี้เป็นประสบการณ์ในอดีตปี 2023 โมบายรวมถึงแคสหลายคนในคลิปนี้ไม่ได้ทำงานที่ร้านต่อแล้ว ปัจจุบันอาจมีการเปลี่ยนแปลง โปรดรับชมอย่างระมัดระวัง
วันนี้เราจะมา walk through ดูกันนะคะ ว่า 1 วันของแคสตั้งแต่เริ่มงานไม่สิ ก่อนเริ่มงานจนถึงเลิกงานเนี่ย เป็นยังไงบ้าง
โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่สยามแล้ว เดินทางด้วยรถไฟไปลงที่ BTS สนามกีฬาค่ะ ดอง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 กี มันหยุดร้องไม่ได้อ่ะ ก่อนไปทำงานนะคะ เราก็จะมาเดินดองกี้เพื่อมาหาของที่เราต้องการ ให้ทายว่ามันคืออะไร ไม่อยากได้อันนี้อะ ที่นวดหัว คนเยอะมากช่วยด้วยหาของไม่เจอ เอ๊ะเราวนกลับมาที่เดิมหรือเปล่า นี่เพลงดองกี้จบไป10 รอบแล้วเนี่ย ขอโทษนะคะตัวผ้าปิดตาอยู่ตรงไหนอะคะที่มันจะเย็นๆหรือร้อนๆโทษนะคะ โอ้ item เกต ทุกคนดูไว้นะคะข้าวของพวกนี้แหละเราจะมา snatch หลังเลิกงาน ช่วงนี้มันจะราคาประมาณ คุณดูราคา ตอนนี้ก็ได้ของมาแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปคือหาทางออกค่ะ ช่วยด้วยทางออกอยู่ไหน อันนี้ก็จะเป็นห้องแต่งตัวของเรานะคะ มีกระจกแล้วก็มีเครื่องแต่งหัวอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นป้ายชื่อของทุกคนค่ะ นี่เหมือนกับที่โมบายมีอยู่ตรงนี้เนาะ <laughs> เรามีล็อกเกอร์ของ cast แต่ละคนด้วย พอเวลาเปลี่ยนชุดเสร็จเนี่ยก็จะต้องเอาชุดของตัวเองกับข้าวของกระเป๋าใส่เข้าไป
เลือกไม่ถูกกับใส่อันนี้หรืออันนี้ดีอะ อยากใส่ทั้งคู่เลยหรือใส่พร้อมกันได้ปะ
ใส่ได้แต่ว่าหนัก
น่าจะทรมานหัวเกินไปอะ
หนูเคยใส่มันหนักหัวมาก
จริงเหรอใส่สองอันพร้อมกันเหรอ
มันบีบ แต่หนูว่าพี่ใส่หูแมวน่ากว่า
จริงเหรอ
ใช่น่าจะเข้ากับน้อง ใช่
ไม่มีเสียงด้วยเหรอ
ใช่กูกิ้งด้วยหนูก็หูแมวนะ
จริงเหรอ มีผมตรงไหนอีกปะ
ใช่
ไม่มีแล้วเนาะโอเค
รอลิงรอลิง ไปแล้วไป ต้องลอง แม็กซ์นะโอเคค่ะโอเค
ใหญ่ใหญ่ใหญ่มาก ดูคน ว่า กำลังหรือว่า
หนึ่งสองสาม โอเคค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับ เออ เดี๋ยวก็หมดตัว เดี๋ยวเพื่อนเล็กก่อน เฮ้ยคือแบบเหมือนมาก เหมือนมีเสียงมาก เหมือนจริงนะเหมือนเสียงยังเหมือนเลย จริง
แนววันนี้ลูกค้าไม่เยอะมาก
จริงเหรอวันนี้ยังไม่เยอะเหรอ
เมื่อวานเดือดกว่านี้แคสไอ้นี่ไม่ได้เลย
ไม่ได้มีวงที่ติดตามมาไม่งั้นคือต้องไปเบียดถนน ไปตัดต่อนะ
ได้ ขอบคุณค่ะ อ่ะฮะเสร็จปุ๊บเอาอันนี้ลง น่าจะเริ่มเดือดละอ่ะ นี่วินที่ได้เจอนะคะบ๊ายบายไปไหนต่อคะวันนี้ บ๊ายค่ะ
น้องจะลินแล้วน้องก็เป่า
เป่า คนแย่
วันนี้เป็นไงบ้างคะสัมภาษณ์
เหนื่อยมากเลยค่ะ แคนไม่ค่อยทำอะไรเลย
ไปแล้ว
บ๊ายบาย
鹿のこのこのここしたんたん。